เราขออนุญาตเริ่มต้นจากรูปสปาเกตตี้รูปนี้ค่ะ Oh my god ช็อก กล้องมันดีมากจริงๆ มันโดดไปอีกระดับหนึ่งจริงๆ คือขึ้นอาหารอีกสักสองอันละกันมีหมูทอดกับ ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนี้กันคุณผู้ชมดูด้านหลังนิดนึงโหไม่อยากจะขิงเลย นั่นคืออะไรรู้ไหมหัวเว่ยที่เป็น Desktop Mode Oh my god นี่คืออะไร นี่คือการเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อยังไงล่ะ แค่นดุดเนี่ยนะ เอามือถือเครื่องนี้นะ ไปวางตรงแท่นนะปึ๊บ ขึ้นปั๊บ เรียบร้อยนะครับบางคนบอกจริงปะเนี่ยพี่ นี่มาดูนี่จริงปะล่ะฮอนนอจริงปะล่ะ จริงไหมล่ะ โอเคไหมคุณผู้ชม นี่คือรีวิว HUAWEI P50 Pro จะมีอะไรเจ๋งบ้าง วันนี้เราพูดยาวมากนะ แต่อยากให้ฟังให้จบสนุกไปด้วยกันคุณผู้ชมท่านทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
白い明るいかわいいモダン。
ดูเงียบหายไปสักพักหนึ่งนะคะสำหรับมือถือหัวเว่ยในช่วงนี้เนี่ย แต่ว่ามันก็มีจุดขายชัดเจน นี่ก็ Nova 9 เนาะเขาก็มีจุดขายชัดเจนนะคะ วันนี้อยู่กับ P50 Pro P50 Pro นี่ต้องบอกว่าระดับละเอียดเลยนะคุณผู้ชม อะไรคือละเอียดตำนาน รีวิว HUAWEI P50 Pro วันนี้เนี่ยเราจะจัดแบบว่าเต็มที่เลยนะคุณผู้ชม แต่ก่อนเราจะไปดูกันเนี่ย ไปเหลาสเปคกันนิดนึงดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างไปค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ การออกแบบด้านหลังเนี่ยโอ้โห ต้องเรียกว่าแปลกหูแปลกตากันเลยทีเดียวนะคะ นี่คือการออกแบบดีไซน์กล้องนะคะ ที่เรียกว่า Dual Matrix Camera Design ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นการออกแบบทรงเรขาคณิตนะคะ ที่ง่ายแต่เรียบหรู มีชื่อเรียกของการดีไซน์นี้ว่า Dazzling Eye ก็ดูสวยงามดีนะ มีโลโก้ไลกาอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้หายไปไหน มี 2 สีให้เลือกค่ะสำหรับรุ่นนี้คือ Golden Black นะคะ แล้วก็ Coco Gold นั่นเองก็คือสีที่อยู่ในมือเราตอนนี้แหละ เป็นทองออกแนวโกโก้นิดหนึ่งนะ เป็นน้ำตาลอ่อนๆ จางๆ มาดูสเปคตัวอื่นกันนะคะ ชิปเซตเนี่ยเลือกใช้ตัวของ Snapdragon 888 4G นะคะ 5 นาโนเมตรนะจ๊ะ ตัว GPU ยังคงเป็น Adreno 660 ค่ะ มาพร้อมกับ Emotion UI 12.0 นะคะ บน Android เวอร์ชัน11 รองรับ Wi-Fi 6 นะคะ แล้วก็เป็น 2x2 MIMO นะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยจะมีความลึกของสีเนี่ยคือ 10 บิตนะคะ 1,000 ล้านสีความละเอียดคือ Full HD Plus ขนาดจอเนี่ยคือ 6.6 นิ้วนะคะ เป็นจอแบบ OLED Display แล้วก็มีกล้องเนี่ยอยู่ในจอ มี refresh rate 120 Hz นะคะ แล้วก็ touch sampling rate เนี่ยอยู่ที่ 300 Hz ค่ะ ตัวจอเนี่ยจะโค้งแบบ 3D ก็จะมีความโค้งสวยงาม ตัวเครื่องบาง 8.5 มิล แล้วก็มีน้ำหนักนะคะอยู่ที่ 195 กรัม ด้านล่างเนี่ยจะมี USB Type C เนี่ยให้กับเรานะคะ แล้วก็มีรูลำโพง แล้วก็ถาดใส่ซิมนะคะ ไมโครโฟน ด้านบนเนี่ยมีลำโพงอีก 1 ตัว มีอินฟราเรดแล้วก็ มีไมโครโฟนนะคะ ตัดเสียงรบกวนเวลาเราคุยโทรศัพท์อีกด้วย มาดูสเปคกล้องหลังกันนิดนึงละกัน กล้องหลังนี่จะมีความละเอียดตัวหลักเลยนะ 50 ล้านพิกเซล จะมีระยะอยู่ที่ 23 มิล ค่า f เนี่ยอยู่ที่ 1.8 แล้วก็รองรับ OIS กันสั่น ตัวต่อมาเป็น telephoto นะคะ periscope ด้านล่างเลย 64 ล้านพิกเซล ระยะ 90 มิล เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องนี้กันระยะ 3.5 นะ แล้วก็มี OIS กันสั่นด้วย ตัวต่อมาเป็น True Chroma นะคะ เป็น mono ขาวดำนะคะ 26 มิลนะคะ ระยะของเขา 40 ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 1.6 แล้วก็ Ultra Wide Angle 13 ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับการทำงานแบบ Huawei XD Optic แล้วก็ XD Fusion Pro เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องนี้กัน ตัวนี้จะไม่เหมือนตัวอื่นนะคะ มีตัวของ Multi Spectrum Sensor เนี่ยอยู่ในตัวเซนเซอร์ด้วย แล้วก็สามารถซูมได้ 100 เท่า กล้องหน้าเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล ตัวกล้องหลังเนี่ยอัด 4K 60 ได้นะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็ROM เนี่ยให้มาที่ 256 กิก แรมเนี่ยอยู่ที่ 8 กิก แบตเตอรี่ 4,360 มิลลิแอมค่ะ รองรับชาร์จเร็วนะคะ Huawei Super Charge 66 วัตต์ เร็วจัดๆนะคะ 5 นาทีนี่คือไปไหนเราก็ไม่รู้เร็วมาก แล้วก็ชาร์จแบบไร้สายนะคะ Wireless Huawei Super Charge Max สุดเนี่ยคือ 50 วัตต์กันเลยทีเดียว เร็วจัดๆ มากๆ ตัวนี้ขายอะไร P50 Pro ออกมาขายอะไร ขายกล้อง เราพูดได้เลยว่าขายกล้อง กล้องเหรอพี่ กล้องหัวเว่ยเนี่ยนะมันไปถึงขนาดไหนแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยเรากล้าพูดเลยว่ากล้องหัวเว่ยเนี่ยจริงๆแล้วก็ได้รับความชื่นชมเยอะ แต่ว่าเซนเซอร์ของเขาที่ทำมาก่อนหน้านี้เนี่ยเราบอกได้เลยว่าสีเพี้ยนบ่อยมาก โดยเฉพาะสีเขียวเนี่ยเพี้ยนเพี้ยนกระจายนะคะ แต่รอบนี้ไม่ใช่ รอบนี้ไม่ใช่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวคุณก็จะบอกว่านดุจอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างภาพถ่าย คุณไม่ต้องทำอะไร ตอนนี้คุณไปเตรียมข้าวมาดีกว่า เดี๋ยวคุณจะหิวจัดๆนะคะ สีสันต้องตรงนะคะ แม่นยำเก็บ detail ได้ดีนะคะทำงานกับ ISP ของหัวเว่ยนะคะ ดีขนาดไหนเนี่ยเราจะเริ่มคุยกันละสำหรับกล้องเนี่ยนะจะมีหลายตัวเลย คือมี 4 ตัว แต่ว่าเซ็นเซอร์หลักเนี่ยเราพูดก่อนละกัน เซ็นเซอร์ตัวนี้เจ๋งขนาดไหน เราขออนุญาตเริ่มต้นจากรูปสปาเกตตี้รูปนี้ค่ะ ขึ้นมาเลย Oh my god ผมบอกโหพี่ นี่พี่แต่งอะไรหรือเปล่าเนี่ย รูปแรกเนี่ยนะคะ เอาแบบแรกก่อนสีแรกไม่ได้เปิด AI รูปที่ 2 เปิด AI ขึ้นมา โอ้โหนั่นดูเปิดเจอครั้งแรกแบบบ้าไปแล้ว นี่ถ่ายเองกับมือ ภูมิใจมาก ภูมิใจมากทำไม มันสวยมาก แล้วคุณดูสีสันแบบ oh my god แต่ว่าโอ้โหพี่สีสันจะดีขนาดไหน เอางี้ทีมตัดต่อ คุณช่วยขยายรูปให้เขาดูชีสที่มันโรยอยู่หน่อยได้ไหม ขยายไป โอ้โห เป็นไง โอ้โห กริบกริบจริงๆ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น detail สี แสงเงา สุดยอด เวอร์วังมาก เราแบบ โอ้โห มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ นะ อ่ะ รูปต่อมาสเต็กแซลมอน เน้นว่าสีสันจะต้องตรง ถ้าหัวบอกว่าสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับอาหารจริงได้นะคะ อาหารจริงหมดไปแล้วค่ะ กินไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่ารูปยังคงอยู่นะ และคุณดูสีสันนี่ สีสันมันบดใช่ไหม mashed potato นะคะ ผักสลัดนะคะ หรือว่าตัวของมะเขือเทศที่เผามาอย่างดีนะคะ เขาน่าจะ sear มา น่าจะวางบนกระทะมา โอ้โห คือสีแบบสุดยอดเลยว่ะ คือแบบต้องขนาดนี้เลยเหรอ คือแบบมันต้องขนาดนี้เลยวะเนี่ย คือนอกจากเรื่องของสีสันที่ดีมากแล้วเนี่ย มันสีมันใกล้เคียงความเป็นจริงมากนะฮะ ใกล้มาก มันจะบอกเหมือนจริง 100% ไม่ได้หรอก แต่ว่ามันใกล้มาก นี่คือเซนเซอร์ตัวแรกของ Huawei ที่เราจะพูดเลยว่า AI สีไม่เพี้ยนเลย อย่างแรกเลย เซนเซอร์ไม่เพี้ยนแบบโหก่อนหน้านี้ ซีรีส์ P30 นี่เพี้ยนหนักเลยนะ ตัวนี้ไม่โหแบบคนละเรื่องเลยอ่ะ มันไปคนละเรื่องมากๆ นั้นเราก็เลยอยากจะบอกว่า เฮ้ย สีมันดีจริงๆนะ เราอยากจะบอกคุณว่ามันคมจริงๆนะคะ เอาอาหารอีกสักอันละกัน เดี๋ยวจะแบบไม่เข้าใจ ขอรูปปลาอ่ะขึ้นมาหน่อย คุณผู้ชมดูฉู่ฉี่ปลาอันนี้ โอ้โห คือแบบอร่อยมากนะ ปลานี่สดมาก ให้คนละเรื่องแล้ว คืออันนี้เนี่ย มันคือ ฉู่ฉี่ปลาเก๋าสามรสไม่สามรสฉู่ฉี่ปลาเก๋าเฉยนะคุณผู้ชมดูสี คุณดูสีคุณดูสี โอ้โหพี่สีดูสวยมากนะ ไม่พอ ซูมให้เขาดูหน่อยวัยรุ่น ซูมให้เขาดูหน่อย เป็นยังไง เป็นยังไง คุณผู้ชมดูหน่อย โอ้โห คุณดู detail คุณดูหนังปลานิดนึง คือเรานั่งถ่ายแล้วเราก็นั่งดูแบบ โอ้โห อย่างเดียวเลยตอนเราถ่าย คือแบบว่าไม่ใช่น่ากินนะ คือ เฮ้ย มันดีมากจริงๆอ่ะ คือ โอ้โห รายละเอียดมันแบบสุดยอดเลย อ่ะ ขึ้นอาหารอีกสัก2อันละกัน มีหมูทอดกับกะเพราปลาหมึก อ่ะ โชว์ให้เขาดูหน่อย นี่คือสีสันที่ได้มานะคะ เป็นรอบแรกของหัวเว่ยเลยที่ดีมากๆ แต่จริงเราจะบอกแล้วถ้าเกิดคุณไม่อยากได้สีเพี้ยนจริงคุณปิด AI ไปเลย เพราะ AI มันช่วยประมวลผลแล้วก็แต่งสีภาพใช่ไหมถ้าคุณอยากได้สมจริงคุณปิด AI ไป แล้วก็ใช้งาน คือแบบดีแบบดีมากๆจริงๆนะคะ รูปอาหารเกาหลีขึ้นมาเขาดูหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็น AI นะ ปิดไว้ก็จะแบบโอ้สีสันแบบ สวยมากนะคะ แล้วนี้ดูรูปที่คีบหมูนิดนึงนะ อ่ะ คีบหมูก็สวยใช่ไหมซูมมาตรงคีบหมูนิดนึง โฟกัสเข้าเป้าแบบเป๊ะ ปกติเซ็นเซอร์ใหญ่ๆนี่โฟกัสอย่างยาก แต่ว่าหัวเว่ยรุ่นนี้เนี่ยโฟกัสเข้าเป้าอย่างแม่นน่ะ คือแบบ อ่ะ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น เห็นแล้วก็ตามนั้นนะคะว่ามันคมชัดมาก การโฟกัสเข้าเป้ามาก และสีสันได้ดีมาก อ่ะ ไปดูภาพวิวกันต่อแล้วกันเนาะสำหรับภาพวิวทิวทัศน์นะคะ ก็เป็นภาพที่ดีนะ เอาขออนุญาตเริ่มต้นจากรูปห้องแล้วกัน รูปห้องที่เราถ่ายมาเนี่ย รูปนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราถ่ายไปที่ทางหน้าต่าง ซึ่งแน่นอนว่านี่คือสิ่งที่กล้องมือถือไม่ชอบมากที่สุด เพราะว่ามันถ่ายย้อนแสง แต่นี่คุณผู้ชมเห็นภาพไหมว่า detail อะคุณดูไม่ออกเลยซ้ำว่าเราถ่ายย้อนแสงอยู่ มันเหมือนไม่มีแสงด้วยซ้ำคือสามารถเก็บรายละเอียดในเรื่องของแสงได้ดีมาก จริงๆนะคะ เนียนมากๆ แบบดีเลย ต่อมาเป็นรูปเตียงนะคะ เป็น Ultra Wide กว้างมากนะคะ คือสวยงามแล้วก็ดีมาก กล้อง Ultra Wide เนี่ย 13 ล้านก็จริง แต่ว่าคุณภาพเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ สีสันต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะคะ ดีมากๆ คราวนี้มาถึงไอ้ตัวที่มันเป็นแบบตัวหลักอีกตัวหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือตัว Periscope ใช่ไหมระยะ 90 มิล ระยะ 90 มิลเนี่ยมันมีปัญหานิดนึง 90 มิลเนี่ยมันยาวมาก คือถ้าเกิดใครใช้กล้อง full frame เนี่ย 90 มิลนี่ถอยกันไม่มีหรอกส่วนใหญ่ 85 ใช่ไหมถอยกันไกลมาก เป็นระยะ portrait ที่ทำให้ถ่ายคนแล้วแบบเบลอหลังสวยมากๆ แต่ว่าตัวนี้มีจุดพิจารณาอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะบอกจุดหลักก่อน ตัวกล้องเนี่ยมันจะทำงานนะฮะ ตัว Periscope เนี่ยจะทำงานทันทีเมื่อคุณซูมในระยะ 3.5 หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณคูณไป 1 1.5 2 อันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดคุณคูณ 3.5 เมื่อไหร่ มันสลับไปใช้ telephoto ทันทีนะคะ ผลก็คือระยะที่คุณต้องถือนี่ต้องยาวประมาณนี้เลย ไม่ได้พูดเล่นนะ ยาวมานี้จริงๆนะคะ ไม่เหมาะกับการถ่ายใกล้ๆเลย แต่ว่าเหมาะกับการซูม เพราะมันซูมได้ 100 เท่า เอาละค่ะคุณผู้ชม คราวนี้มาดูตัวอย่างภาพถ่ายของตัว telephoto กันบ้างก็แล้วกันเนาะ เอาเป็นตัวไม้ก่อน เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบนะ ก็ลองเปรียบเทียบกันกับ iPhone ดูแล้วกันว่ากล้องที่แบบราคาใกล้กันบางคนบอกว่าซื้อกล้อง iPhone ดีกว่าเนี่ย มาดูว่ามันดีกว่ายังไง หรือมันจะแพ้มาดูกันนะคะ รูปนี้เป็นรูปไม้ในระยะ 5x หรือว่าซูม 5 เท่า iPhone มันซูมได้แค่ 5x ใช่ไหมซูมมาสุดเหมือนจะสุดที่ 5x อะ แล้วคราวนี้เนี่ยตัวของหัวเว่ยซูมไป 5x เหมือนกัน คุณผู้ชมดูรายละเอียดไม้อะซูมให้ดูรายละเอียดไม้หนึ่งคุณดูเลยว่าต่างขนาดไหน คนละเรื่องนะคะ คนละเรื่อง แล้วอันนี้ต่อมาเป็นรูปที่ใกล้กว่า อันนี้ซูมระยะน่าจะ 10 10x หรือ 15x นี่แหละนะคะ คุณดูรายละเอียดยังคมอยู่เลยนะคะ เพราะว่ามันมี periscope นะมันเลยเหนือกว่าในเรื่องการซูม การถ่ายระยะไกลต่างๆเนี่ยทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือ telephoto เนี่ยระยะการถ่ายมันเป็นระยะแบบไกลจริงๆนะไม่ได้แนะนำเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณถ่ายอาหารแล้วคุณซูมไปถึงระยะ 3.5 เมื่อไหร่สีอาหารคุณเพี้ยน รายละเอียดคุณหาย detail หายไม่เชื่อใช่ไหมมาดูรูปนี้นะนี่เราพูดหมดนะ ดีไม่ดีใช้จริงไงพูดได้หมดนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นรูปไม้นะคะขึ้นดู 2 รูปแล้วกัน รูปแรกเนี่ยถ่ายด้วยเซ็นเซอร์หลัก คุณดูรายละเอียด detail ไม้หนึ่งรูปที่2เนี่ยถ่ายด้วย telephoto นะคะที่ทำให้ภาพมันออกมาแบบใกล้เคียงที่สุดแล้ว แต่จะเห็นเลยว่า 1 สีสันต่างกัน detail หายไปหมด มันจะไม่เหมือนกันเลยคนละเรื่องเลยทีเดียวนั้นต้องใช้ให้ถูกก่อนว่า telephoto เนี่ยคุณไประยะ 3.5 อย่ามองว่ากล้องไม่สวย เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจไงคูณไปไม่กล้องมันสีมันเปลี่ยนสลับเลนทันทีค่ะพอถึง 3.5 ปุ๊บสลับเลนปั๊บแต่ telephoto ก็มีข้อดีคือสามารถซูมได้100เท่า100เท่าใช่ไหมเราให้ดูรูปนี้ก่อนแล้วกัน มาดูรูปเรือรูปนี้คุณผู้ชม โอ้โห เป็นไง อันนี้ก็ถ่ายธรรมดาพี่ไม่มีอะไรคุณเห็นเรือตรงนู้นไหมไกลๆไหม ซูมเข้าไปนี่รูปมา100เท่า ถามว่ามันคมไหมมันก็ไม่ได้คมกริบอะไรหรอกพี่100เท่านะปกติถ้าคุณจะชัดขนาดนั้นคุณต้องใช้เลนส์ที่มันซูมยืดออกมาได้อะ optical แบบยืดออกมาแต่อันเนี้ยระยะมันยาวก่อนคือ 90 มิลก่อนมันไปได้ไกลมากแล้ว100เท่าก็คือดิจิตอลขยายเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่ามันยังดูรู้เรื่องว่าเป็นเรือเห็นไหมจะเห็นว่ามันเป็นเรืออีกอันนึงเป็นเครื่องจักรเนี่ยมันเห็นว่าเป็นเครื่องจักรอยู่นะคะหัวเว่ยรุ่นนี้เนี่ยโหคือแบบเรื่องกล้องถ่ายภาพเนี่ยคืออย่างนี้มันมีการทำงานร่วมกันของเขาคือมันจะมีหัวเว่ย XD นะคะเป็นเอางี้พูดง่ายๆแล้วกันเราพูดแบบภาษามนุษย์เข้าใจง่ายๆคือหัวเว่ยเนี่ยเขาไปทำ ISP ใหม่คือหน่วยประมวลผลภาพนั่นแหละพูดง่ายๆถ่ายปุ๊บประมวลผลภาพเวลาคุณซื้อไปปุ๊บนะคุณกดถ่ายก่อน สมมติคุณถ่ายอาหาร แชะปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันจะขาวมากเลย พอคุณกดดู preview ปุ๊บเฮ้ยมันภาพมันขาวจังรอสัก3วิภาพมันจะกลับมาฟรึบแล้วก็สวยเหมือนที่คุณเห็นภาพอาหารที่ดูถ่ายก่อนหน้านี้แหละถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมันคือถ่ายแบบเก็บหลายๆช็อตเลยเก็บสว่างเก็บมืดเก็บปกติเก็บแล้วเอาทุกอย่างมาซ้อน แต่ว่าตอนที่คุณกด preview ไปอาจจะประมวลผลไม่ทันเพราะมันเยอะมากมันหลายชั้นมากพอเสร็จปุ๊บประมาณ 2-3 วิปุ๊บมันกลับมารวมกันปุ๊บเนี่ยโอ้โห ก็ภาพอาหารที่คุณเห็นเมื่อกี้เป็นไงล่ะมันสวยไหมล่ะมันสวยมากนะคะดังนั้นหน่วยประมวลผลภาพของรอบนี้ของหัวเว่ยเนี่ยสีดีมากรายละเอียด detail ดีมากแล้วก็แบบมีความล้ำลึกในการประมวลผลที่ดีมากๆสีไม่เพี้ยนเลยนะคะนั่นดูบอกเลยว่าสีไม่เพี้ยนเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราพูดก่อนว่าคนหลังกล้องก็สำคัญนะบางคนบอกเอ้ยคนหลังกล้องมันใครก็ถ่ายได้คุณคนหลังกล้องมันสำคัญขนาดไหนคุณยื่นกล้อง100,000ไปให้คนถ่ายรูปไม่เป็นถ่ายไงก็ถ่ายไม่สวยนะนั้นฝีมือสำคัญแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนมีฝีมืออยู่แล้วเนี่ยนะคะหรือว่าถ่ายรูปเก่งอยู่แล้วนั่นดูถ่ายรูปไม่เก่งนะที่เห็นดูว่าสวยเนี่ยเราว่าเรายังถ่ายไม่เก่งเลยเราว่าตากล้องอาจจะเก่งกว่านี้นะคะก็คือเรามองว่าถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนมีศักยภาพในการถ่ายภาพอยู่แล้วเนี่ยเจ้าหัวเว่ยรุ่นนี้จะพยายามเพิ่มศักยภาพของคุณเนี่ยให้มันเยอะขึ้นได้มากนะดูมาขายของนะขายแหละแต่ว่ามันดีจริงๆนะคะต่อมาเป็นขาวดำนะคะ mono 40 ล้านพิกเซลเป็นยังไงบ้างก็เห็นจากภาพขาวดำนะคะที่ขึ้นมาก็เราไม่ค่อยเก่งเรื่องขาวดำหรอกแต่เรารู้สึกว่ามันก็เก็บตัวเฉดสีในตัวขาวดำได้ค่อนข้างดีแล้วหัวเว่ยเนี่ยจริงจังมากนะถึงขนาดใส่เลนส์ขาวดำ40 ล้านมาให้เฉพาะต่างหากด้วยเพื่อเก็บแบบภาพให้มันแบบหลายๆอันให้มันแบบเก็บแสงสีได้สวยงามด้วยเนี่ยเราว่าเจ๋งนะเราทิ้งท้ายด้วยภาพราดซอสส้มหน่อยแล้วกันว่ามันสวยขนาดไหน Ultra Wide บ้าง Ultra Wide เป็นยังไงบ้าง Ultra Wide ก็ดีนะคะถ่ายมาสวยงามเลยทีเดียวถือว่าเป็น Ultra Wide ที่ความละเอียดอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่สวยงามหลายๆครั้งเนี่ยที่เราใช้เลนส์ระยะ telephoto ถ่ายแล้วเรารู้สึกว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คือเอาง่ายๆเลยนะคุณอย่าไปถ่ายเกิน 3.5 ถ้าเกิดคุณถ่ายอะไรใกล้ๆอย่าไปถ่ายเกินนะถ่ายแบบเลนส์ปกติ 3.3 ก็ได้ 3.2 ก็ได้อย่าไปถึง 3.5 พอสลับเลนส์ปุ๊บเนี่ย detail หายหมดนะคะแต่ถ้าเกิดจะซูมไกลๆคุณก็ต้องพึ่ง periscope อยู่ดีเข้าใจใช่ไหม100 เท่านะ100 เท่าโอเคไหม ดังนั้นนี่คือกล้องก่อนนะคะว่าภาพรวมๆจะประมาณนี้นี่เราบอกละเอียดมากเลยนะถือว่าคือเราใช้แล้วเราสนุกกับมันมากๆเราก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าว่าเราประทับใจมากส่วนที่มืดรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าในที่มืดเรารู้สึกว่าธรรมดานะไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรสักเท่าไหร่แต่สีสันก็ดีนะไม่ผิดไม่เพี้ยนอะไรกันไปดูรูปกำแพงที่มีหน้ากากหนึ่งแล้วกันเนาะก็ตัวนี้เนี่ย detail ก็คมดีนะคะแต่ก็ไม่มากนะถ้าเรามองเข้าไปเนี่ยซูมเข้าไปดีๆเนี่ยเห็นว่ามันก็มีความแบบไม่ได้คมมากสักเท่าไหร่เหมือนกันนะคะสำหรับตัวของโหมดกลางคืนนะถามมาถือว่า basic มากไปดูงานวิดีโอกันนิดนึงดีกว่างานวิดีโอนะคะกล้องหลังเนี่ยตัวนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าหัวเว่ยเนี่ยเขามีตัวหนึ่งใส่มาให้เราด้วยถ้าเกิดเราเลือกไปที่คำว่า more จะมีคำว่า story creator ก็จะเป็นการทำคล้ายๆกับ transition หรือว่า short video สั้นๆให้อันนี้เนี่ยดูเหมือนจะดีนะแต่ว่าพอใช้จริงๆเนี่ยมันใช้ได้แต่เลนส์ ultra wide ถ่ายแล้วมันเกิดอะไรพี่ก็ใช้ ultra wide แล้วเป็นยังไงมันไม่ชัดไงคุณพอใช้ ultra wide ถ่ายปุ๊บเนี่ย detail มันหายรายละเอียดมันไม่มีอ่ะ คือมันกลายเป็นว่าใส่ Story Creator มาดีมากแต่มันสลับเลนไม่ได้นะคุณผู้ชมพอมันสลับเลนไม่ได้ปุ๊บเนี่ยจบเลยนะคะจบเลยคือกลายเป็นว่าโหมดนี้เนี่ยเราพูดตรงๆเลยนะเราไม่ได้ใช้เลยเพราะเราเปิดขึ้นมาปุ๊บแล้วเราแบบ ช็อก คือมัน <laughs> Ultra Wide อ่ะ คุณก็รู้อยู่แล้วว่า Ultra Wide ไปถ่ายวิดีโอมันจะเป็นยังไง เข้าใจใช่ปะนั้นทั้งหมด Story Creator เนี่ยเสียดายมาก เดี๋ยวเราจะ feedback ไปทางหัวเว่ยด่วนๆเลยว่า ต้องให้ Story Creator เนี่ยถ่ายด้วยเลนส์หลักให้ได้ เพราะเลนส์หลักคุณภาพดีมากๆ ถึงมากสุดเลยนะคะดังนั้นควรจะทำให้ได้ และตัวกล้องหลังเนี่ยตัวเซนเซอร์เขาเนี่ยเขามี Multi Spectrum Sensor คือเอาไว้ทำอะไร คือมันก็เอาไว้วัดค่าสีค่าแสงให้มันตรงอ่ะ เหมือนที่เราได้เห็นอาหารเห็นอะไรที่มันตรงๆเนี่ย เพราะมันมีตัววัดแสงสีวัดอุณหภูมิรอบข้างในตอนถ่ายรูปแล้วมันแบบ white balance เอาง่ายๆ แล้วมันแบบเฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะ คือมันดีมาก มันควรจะใช้กล้องหลักเนี่ยในการถ่ายนู่นถ่ายนี่มากกว่านะ พอเป็น Story Creator ปุ๊บเป็น Ultra Wide ปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเราแบบเสียดาย มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะคะ โอเค แต่มาดูงานวิดีโอหลักปกติบ้างนะคะสำหรับตัว 4K เนี่ย 60 เฟรมคือที่อัดได้นะคะ ก็อัดท้องทะเลมาให้ผู้ชมได้ดูกันนะคะ ก็มีความไหลลื่นดีนะคะ การกันสั่นก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันนะคะดูน้ำที่ซัดกระเด็นพัดพามากระทบชายฝั่งนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นว่าสวยงามมากนะคะ เก็บแสงสีที่สมจริง คือเน้นสมจริง คือสีสันมันไม่ได้เวอร์เกินจริงนะ ดูไม่ได้แต่งสีภาพนะ อันนี้ก็คือแบบน้ำจริงๆมันก็ประมาณนี้แหละ <laughs> มันก็จะแบบไม่ค่อยฟ้าเวอร์ มันไม่ใช่มันดีฟนะคะนะดูไปพัทยามา คือได้มันดีฟคงฟ้าแหละนะลูกเคยไปมาดีฟครั้งหนึ่งแล้วแบบโอ้น้ำมันสวยมาก นึกภาพเลยนะ ตอนนั้นไปกลับเลยรู้ไหมสาบานไปกับ P9 ใครจำ stepgeek ยุคนั้นได้มั่งนดุจไปมาลดีฟกับ Huawei P9 อ่ะรุ่นแรกสุดเลยอ่ะ ถ่ายมาแบบมันก็ยังสวยนะ แต่สีมันจะแบบไลกาแบบเข้มๆเวอร์ๆหน่อย แต่ว่าตอนนั้นก็ยังสวยมาก แต่ถ้าตอนนี้ไปนะ อยากไปมาลดีฟจริงๆเลย เรื่องของการกันสั่นบ้างดีกว่าคุณผู้ชมเรื่องของ AIS กันสั่นนะคะ AI Stabilization เนี่ยก็ทำงานได้โอเคนะคะ OIS กันสั่นของเซนเซอร์เนี่ยจะมี 2 ตัวก็คือมีกล้องหลัก แล้วก็ตัวกล้อง periscope ที่เอาไว้กันสั่นเวลาเราซูม100 เท่านะก็หลักๆเราใช้กล้องหลักอยู่แล้วในการถ่ายก็ถือว่าโอเคนะคะสีสันก็จะจืดกว่าตอนถ่ายรูปนิ่งอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าการกันสั่นก็ถือว่าดีนะคะแล้วดูมีวิดีโอที่ถ่ายที่มืดให้ดูด้วยอันหนึ่งที่มืดดีเลยนะคะก็เป็นวิดีโอประมาณแป๊บหนึ่งนะระยะหนึ่งก็จะเห็นว่า noise อะไรเนี่ยคือมันลด ISO ลงมันก็จะเห็นว่า noise มันก็จะไม่ค่อยมีใช่ไหมการถ่ายวิดีโอต่างก็เลยสวยงามมากๆอย่างตอนถ่ายภาพนิ่งนี่ถ้าเกิดเราดู detail นะคะก็มันก็โอเคนะเดี๋ยวดูภาพนี้รูปหนึ่งที่ดูถ่ายรูปแก้วน้ำกับไฟเนี่ยตัวนี้เนี่ยค่า ISO เนี่ยเขาตั้งไว้ที่160ก็คือต่ำมากถ้าเป็นกล้องระดับ full frame ตัวนี้ที่ใช้ถ่ายเนี่ยก็คือต่ำสุดคือ160จะเห็นว่าพอเป็นภาพโหมดที่มืดอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาจะไม่ได้พยายามไปดัน ISO ขึ้นมาเยอะมากนะคะก็อันนี้ดูถ่ายปกติแล้ว AI ธรรมดาแหละกดปุ๊บเข้าไปเนี่ย ISO ต่ำ noise น้อยนะฮะวิดีโอก็เช่นกันนะฮะ AI ก็ประมาณนี้โอเคงานวิดีโอโดยรวมๆแล้วดูให้สัก7ละกัน 7-8 แต่ถ้าภาพนิ่ง 10 เต็ม 10 กล้องหน้าบ้างละกันคุณผู้ชมกล้องหน้าตัวนี้ความละเอียดน้อยมาก13 ล้านจะมีทั้งหมด3ระยะนะคะก็คือไกล กลางแล้วก็ใกล้ <laughs> 3แบบก็แล้วแต่เลยวันนั้นเพิ่งตื่นหน้าบวมเชียวนะคะก็เป็นการถ่ายรูปที่เน้นสีสันสมจริงเลยทีเดียวนะคะดูรูปกล้องหน้าแบบริมทะเลบ้างนะคะก็อย่างนี้เลยค่ะชีวิตจริงก็อย่างนี้แหละค่ะไม่มีการปรับแต่งใดๆหัวฟูก็อย่างนี้เลยแต่คุณผู้ชมลองซูมเข้าไปสิว่า ผมนี่ชัดมากนะคะเส้นผมนี่คือคมกริบ ก็คือจะเน้นสีสันสมจริงทั้งหมดนั่นเองนะคะ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังด้วยนะคะรวมถึงงานวิดีโอต่างๆที่เราถ่ายมาให้นะคะ บนรถเนี่ยเดี๋ยวดูหน่อยนะบนรถถ่ายมา กล้องก็ค่อนข้างนิ่งมากนะคะ AIS เนี่ยคือทำออกมาค่อนข้างดีนะคะ ดีมากๆเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าเราว่าสีสันมันอาจจะมันก็จริงแหละ แต่ว่ารู้สึกว่า detail ไอตอน Story Creator เนี่ยโดนหักคะแนนไปเยอะ คือรู้สึกว่าโอ้อุตส่าห์ใส่ลูกเล่นใหม่มาเนาะแต่ดันแบบปรับ OTA อัปเดตมาเลยพี่รออยู่นะคะ เชื่อแฟนหัวเว่ยต้องรอ ใครไม่เชื่อซื้อไปเดี๋ยวไปเปิดดูแล้วเข้าใจได้ดูเอง เอาเป็นว่าภาพโดยรวมเนี่ยสรุปเรื่องกล้องนะ กล้องหลักดีมากๆ เก็บ detail แสงสีรายละเอียดความตรงดีมากๆ ultra wide ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างดี mono เราว่าดีมากในขาวดำนะ เราอาจจะไม่เก่งนะ แต่เรารู้สึกว่าเรามันสวยอะส่วนตัว telephoto เนี่ย ถ้าไม่นับการซูมนะเราว่าเราเฉยๆ เราว่าไม่ค่อยดีด้วยซ้ำรายละเอียด detail สีก็ซีด แล้วก็ f ก็ 3.5 แล้วก็ detail ก็เก็บได้ไม่ดีนะคะ แต่เน้นซูม คือซูม100เท่าอะเห็น โอเคไหมแต่ถ้าแบบถ่ายใกล้ๆอะไรเงี้ยต้องระวังนะคะ ถ้าซูมถึง 3.5 ปุ๊บ เลนส์สลับทันที เข้าใจไหมคะ โอเค ผ่านเรื่องกล้องไปนะคะ ไฟลงไฟ RAW ถ่ายได้หมดนะคะ แทบไม่ต้องพูดแล้ว ไปถึงเรื่องอื่นกันบ้าง ชิปเซ็ตอย่าง Snapdragon 888 4G เป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่มี 5G ด้วยเหตุผลที่เราทราบกันอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องพูดให้เข้าใจ แต่ว่า 888 ก็เป็นชิปเซ็ตตัวท็อปสุดนะเวลานี้ของโลกเหมือนกันนะ ถ้าไม่นับ 888 plus ที่เป็น minor change นิดหน่อยเท่านั้นเนี่ย มันก็คืออยู่ในซีรีส์ตัวท็อปนั่นแหละ เร็วแรงแน่นอนนะคะ สามารถเล่นเกมได้หมดทุกเกมนะคะ ลื่นไหลทุกเกมนะคะ แล้วเกมมาจากไหนพี่ เกมมันมาจาก 3 ช่องทางว่าจะไม่พูดแล้ว แต่ก็ต้องพูดเพราะเดี๋ยวก็จะมีคนถามพี่ครับไม่มีนั่นนี่แล้วจะโหลดยังไงอ่ะสามช่องทางนะคะ อย่างแรกเนี่ยเขาโหลดผ่าน Huawei App Gallery นะคะ อันนี้เป็นพื้นฐานเลยก็มีหลายแอปพลิเคชันเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เราบอกก่อนเลยนะว่ามันเยอะขึ้นมากทุกวันทุกวันแล้วนะ อย่างที่ 2 นี่ง่ายมาก ปัดมาหน้า home ปุ๊บเนี่ยจะมีแถบ Search Bar เขียนว่า Find Apps and More นะคะ อันนี้เนี่ยสามารถเข้าไปใน Petal Search แล้วก็ค้นได้เลยอย่าง Facebook กดปุ๊บเนี่ยลิงก์เข้ากดดาวน์โหลดปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จเร็วจัดๆนะคะ ง่ายดายเหลือเกิน อย่างที่ 3 เนี่ยนะคะก็คือ G Space นะคะ อันนี้โหลดออกมาจาก Huawei App Gallery นะครับ โหลดมาทำไม G Space เนี่ยจะเป็นการจำลองเหมือนคล้ายๆกับเราจำลอง emulator ขึ้นมา 1 อัน แล้วก็ sign in Gmail เข้าไป แล้วก็ทำให้เราสามารถใช้แอป Google เนี่ยผ่านทาง G Space เนี่ยได้เลยนะคะ ใช้ผ่านตรงนี้เนี่ยได้เลย แล้วมันดียังไง มันก็คือให้เราใช้แอป Google ได้นั่นแหละทั้งหมดนะคะ เพราะมันต้อง sign in Play Store ทั้งหมด Gmail YouTube นะคะ Google Classroom Google Drive Google Maps Google Meet นะคะ ได้หมดนะคะ สามารถใช้จากตรงนี้ได้หมดเลย เพราะว่ามันเหมือนเปิดโปรแกรมหนึ่งอันแล้วเราก็เอา Gmail เนี่ยใส่เข้าไปนะคะ คราวนี้จุดพิจารณาคืออะไร คือข้อเสียของมันคือว่ามันไม่สามารถที่จะเล่นเกมได้ เราโหลดเกมมาจาก Play Store ใน G Space ได้จริง แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเล่นเกมใน G-Space ได้ มันจะดีดออกมานะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจกันว่าหลักๆเนี่ยเอาไว้ใช้แอปของ Google มากกว่า ส่วนแอปอื่นเนี่ยเราไปโหลดจาก Huawei App Gallery ก็ได้ ซึ่งคุณก็สมัคร Huawei ID แล้วก็ sign in ปุ๊บ อันเนี้ย sign in ไปก่อนนะ Huawei ID เนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยใช้ได้ทุกอย่างในเครื่องเรียบร้อยเลยค่ะ ก็เอาไปใช้แทน Gmail แหละเราพูดตรงๆนะคะ แม้ทั้ง G-Space เนี่ยก็ต้อง sign in ด้วย Huawei ID นะ sign เสร็จปุ๊บก็ไหลละคราวนี้ก็สบายละค่ะ นั่นก็คือการโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ชิปเซ็ตเนี่ยแรงพอที่ใช้งานทั่วไปได้ทั้งหมดแน่นอนค่ะ เรามาต่อกันที่เรื่องของจอภาพบ้าง จอภาพตัวนี้เนี่ยมีความลึกขนาด 10 บิต ก็คือ 1,000 ล้านสีนะคะ โหมดหน้าจอเนี่ยจะปรับได้ 2 โหมด คือโหมดแรกเนี่ยจะเป็นโหมดปกติ ซึ่งจะตรงกับค่า sRGB แล้วก็ DCI-P3 นะคะ แล้วก็ค่าที่2เนี่ยคือค่า Vivid อันนี้ก็จะไว้ดูหนังฟังเพลงแล้วพอจะเร่งสีขึ้นมาเพื่อให้มันมีความสวยงามในการดูหนังฟังเพลงต่างๆนดุจเนี่ยใช้โหมดปกติมาตลอดเลย และรู้สึกว่ามันเพียงพอ ไม่จำเป็นต้องปรับ Vivid เลยด้วยซ้ำนะคะ การถ่ายรูปพอใจมาก คือมันรู้สึกว่าเราเห็นสีแล้วเรา รู้สึกว่ามันตรงอะรู้สึกว่ามันไม่ตรง 100% ขนาดนั้นหรอก แต่มันใกล้มากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันดีมากนะคะ อย่าลืมคนหลังกล้องสำคัญมากนะคะ ต้องฝึกถ่ายรูปกันเยอะๆนะ มันจะดึงประสิทธิภาพคุณออกมาได้เยอะมากๆนะคะ ตัวรอมให้มาเยอะค่ะ 256 กิก แรม 8 แล้วก็ตัวนี้เนี่ยความพิถีพิถันอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันทนน้ำทนฝุ่นในระดับมาตรฐาน IP68 ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถลงไปเล่นน้ำกับเด็กๆ หรือว่าลงไปน้ำกับตัวเองก็ได้ ใครที่แบบชอบใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปเนี่ยเราก็สามารถลงไปถ่ายรูปได้ โดยไม่ต้องกลัวมันหล่นแล้วมันจะเสียหรือเปล่านะคะ หล่นปุ๊บก็รีบคว้าได้เลยนะคะ หรือว่าเอาไปถ่ายรูปเล่นกันถ่ายวิดีโอกันอะไรแบบนี้นะมันสามารถทำได้ มันเพิ่มความสนุกให้กับเราได้ค่อนข้างเยอะมากสำหรับการทนน้ำทนฝุ่นระดับ IP68 นะคะ ต่อมาเนี่ยหลายคนจะไม่เชื่อด้านหลังอีกสักรอบนะคะ เราจะปรับให้คุณผู้ชมได้ดูอีกรอบหนึ่งว่านี่คือโฟนจริงๆนะคะ หมายถึงว่าเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้แบบไร้รอยต่อมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวของมอนิเตอร์ของหัวเว่ยหรือว่าโน้ตบุ๊กของหัวเว่ยเองก็ตามแต่เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้มาก ไอเดียดีมากนะนดุจเนี่ยบอกเลยมันเป็น NFC นะตัวฐานของตัว MateView เนี่ยแล้วเวลาเราเดินไปนะนดุจต่อเข้าคอมอยู่นะ HDMI นะเอาหัวเว่ยวางปุ๊บป้าบ ฟรึบขึ้นมาจอนี้เลยทันทีเร็วมาก คือเรียกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเชื่อมต่ออย่างรวดเร็วเนี่ยคุณวางปุ๊บมันก็มาหน้านี้เลยนะคะ ดีมากๆนะคะ บอกเลยว่าถ้าเข้า Ecosystem ของ Huawei แล้วเนี่ยก็จะรู้สึกสะดวกสบายมากขึ้นอ่ะจริงปะล่ะ จริงแท้แน่นอนนะวัยรุ่นโอเค เชื่อกันหน่อยเถอะนะแบตเตอรี่เป็นอย่างไรบ้างนะคะแบตเตอรี่เนี่ยจริงๆแล้วด้วยความที่ตัวนี้นะดุไม่ค่อยได้เล่นเกมสักเท่าไหร่เนี่ยก็ 1 วันผ่านสบายนะคะ ความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยก็ยังมีอยู่เพราะว่า Snapdragon 888 เนี่ยใครบอก Snapdragon 888 ไม่ร้อนเนี่ยคนนั้นโกหกแน่นอนนะคะ แรงเร็วจริงแต่ว่ามันร้อนแน่นอนปฏิเสธไม่ได้ การถ่ายรูป การถ่ายวิดีโอต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยก็จะเกิดความร้อนขึ้นมาได้นะคะ แต่มันก็เร็วนะมันเร็วไงคือด้วยความมันเร็วคนก็ต้องทำความเข้าใจมันว่ามันเป็นจุดนี้ ซึ่งหัวเว่ยก็ เข้าใจได้ว่าตอนนี้ไม่สามารถจะมี Kirin เซตใหม่ได้ใช่ไหมก็เอา Snapdragon เนี่ยที่ตอนนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของโลกเนี่ยมาใช้แทน ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่น่าเกลียดเลย ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะไม่ใช่แบบไปเอารุ่นกลางๆแบบ Snap 700 มาขาย 2-3 หมื่นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> นี่คือ Snap 888 แม้ว่าจะเป็น 4G ก็ตาม แต่มันก็ดีมากๆนะ มาถึงอย่างสุดท้ายเราชอบมากเลยก็คือเรื่องของการชาร์จเร็วนะคะตัวนี้ชาร์จเร็ว 66 วัตต์เร็วจัดๆเร็วจี๊ดๆอันนี้คือดีมากนะคะแล้วก็ตัวชาร์จไร้สายเนี่ยก็คือชาร์จอยู่ที่ 50 วัตต์ด้วย อันนี้ก็เร็วเหมือนกัน แต่ต้องมีอุปกรณ์ที่รองรับการชาร์จไร้สายที่เร็วขนาดนั้นด้วยนะ ถึงจะสามารถชาร์จได้นะคะ โดยภาพรวมๆเนี่ยเรามองว่ามันคือแบบมือถือสำหรับ professional photographer คือเหมาะกับนักถ่ายรูปมืออาชีพมากๆ มันเจ๋งมากเรื่องกล้องเนี่ย DxO Mark เองก็ชื่นชมเยอะ เราเองนี่แทบไม่รู้จะติอะไรเลย เพราะว่า มันดีมาก ในกล้องหลักนะเซนเซอร์หลักไอตัว 50 ล้านดีมาก เราติดตัวเดียวเลยอะ telephoto อะรายละเอียดมัน detail มันหายหมด มันได้ระยะจริงแต่มัน detail หายหมด มันก็มีจุดพิจารณาเหมือนกันนะ เราไม่ได้แบบอวยไส้แตกอย่างเดียวนะ ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ในส่วนที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าตัวเครื่องเนี่ยพิถีพิถันในการทำมากนะคะ การเชื่อมต่อกับหน้าจอเอยอะไรเอยอะไรอะไรโผล่ขึ้นข้างหลังฉันเนี่ยอ๋อนาฬิกาแสดงว่าเราโดนใช่ไหมต้องนะ ปิดไปแล้วคุณผู้ชม ปิดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เข้าใจได้ว่าเราควบคุมจากตรงนี้จริงๆการเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อหรือว่าความพิถีพิถันความปราณีตในการทำการใส่ IP68 มา การใส่กล้องดีๆมาใส่ตัวของ Multi Spectrum Sensor มาอะไรแบบนี้เนี่ยมัน กล้องมันดีมากจริงๆว่ะคุณผู้ชมมันก้าวผ่าน กล้องมือถือที่แบบสวยๆเราเคยเห็นกันไปเลยอ่ะมันโดดไปอีกระดับหนึ่งจริงๆนะคะแต่ดูว่ากล้องหน้ามันน่าจะคมกว่านี้หน่อยนะจริงๆหัวเว่ยก็ได้ความสมจริงมากขึ้นเมื่อก่อนหัวเว่ยใน beauty เป็นเอเลี่ยนเลยนะอันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะการเล่นเกม ก็ดีลื่นไหลดีนะคะแม้ว่าจะลำบากหน่อยในการ sign in ครั้งแรกแต่หลังๆมานี้เนี่ยนดุจเริ่มไป sign in ผ่านทาง Facebook บ้างแล้วนะคะเพราะถ้าเกิดว่าเรา sign in ผ่านทาง Facebook ไว้เนี่ยเราก็จะเล่นเกือบทุกเกมบนโลกอ่ะ sign in ผ่าน Facebook ได้แทบทั้งนั้นนะคะดังนั้นเราเองก็สามารถที่จะปรับตัวมา sign in Facebook ได้นะเริ่มใหม่ก็ได้แต่ถ้าเล่นมาแล้วก็ตัวใครตัวมันนะคะ อ่ะเอาเป็นว่านี่คือรีวิว Huawei P50 Pro นะคะเราชอบมากเลยเราชอบมากๆจริงๆเรารู้สึกว่าโอ้โหมันว้าวมากเลยลำโพงนี่ลำโพงคู่เสียงดังนะสนั่นหวั่นไหวนะคะไม่ได้แย่เลยทีเดียวคือแบบ ไม่รู้จะติอะไรนะคะนอกจาก telephoto ที่เก็บรายละเอียดไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่รู้เราจะติอะไรละนะคะนอกนั้นก็เป็นเรื่องที่เราทราบกันอยู่แล้วทั้งเรื่อง 5G เรื่องของ Google Service เนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการละกันนะว่าก็เราไม่อยากให้คุณพลาดมือถือที่มีฮาร์ดแวร์แน่นมากๆแล้วก็ดีมากๆแบบ Huawei P50 Pro จริงๆนะกล้องลองดูสักครั้งหนึ่งแล้วจะได้รู้ว่ามันต่างมาเป็นยังไงนะคะอยากให้รู้จริงๆคุณลืมเซ็นเซอร์เพี้ยนๆที่เคยเกิดขึ้นไปได้เลยนะคะคนละเรื่องกันนะคะอ่ะสุดเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนี่คือรีวิว Huawei P50 Pro หวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่แน่นพอจะนำไปพิจารณาต่อได้นะคะเจอกันใหม่เทปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ มุ่งสู่2 ล้าน subscribe ด้วยกันต้องกดนะไม่กดจะไปด้วยกันได้ยังไงเข้าใจไหมไปด้วยกันเนาะไป